ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเกาต์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และ Ganoderma lucidum หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเกาต์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ